สวัสดีครับพี่ๆน้องๆสุคนเนาะ เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่ง รอบๆโรงงานจุดต่างๆเนาะ พร้อมกับพาลูกน้องใหม่เดินตรวจสำรวจตามจุดต่างๆ ว่าเพิ่นได้จำดีบ่ เพิ่นมาได้หลายมื้อแล้วแหละ แต่ก็สิย่างเป็นหมู่เพิ่นอยู่ดอกว่าเพิ่นสิจำได้หลายจุดบ่ จำได้หรือยัง เพิ่นสิได้ปล่อยมือเพิ่นเนาะ ต่อไปก็สิบ่ได้ยากเนาะต้องฝึกเพิ่นเป็นก่อนกว่าสิฝึกได้แต่ละคนเนาะ แต่ก็อยู่บ่ดน อยู่บ่ทนเพราะงานเมื่อยนะครับ อยู่คนหลายทนแรงกดดันบ่ได้ก็ลาออกไปครับ หรือไปอยู่หม้องอื่น ผู้นี้ก็มาได้สามมื้อเข้าสี่มื้อแล้วก็เบิ่งท่าทางก็ คืออยู่ครับ เก่งอยู่ครับ ก็ให้กำลังใจคนทำงานเนาะ คนทุกคนมาเฮ็ดงานเวียกเฮ็ดงานก็อยากได้เงินเนาะ ก็พาเพิ่นสอนเวียกสอนงานเพิ่นอยากให้เพิ่นอยู่โดนๆย่างต้องย่างเป็นหมู่เพิ่น เพิ่นสิได้สบายใจเนาะ หม้องใดเพิ่นบ่เข้าใจเราก็บอกเพิ่น เพิ่นสิได้ว่าเราบ่หวงวิชาเนาะ นี่คือโรงอาหารก็ขึ้นเบิ่งความเรียบร้อย พนักงานเลิกแล้วบัดนี้ เลิกหมดแล้วบ่มีไผอยู่แล้วเราก็ขึ้นมาเบิ่งว่าเอออิหยังที่พนักงานเฮ็ดไว้ลืมไว้ลืมปิด เปิดแล้วลืมปิด นี่ข้างล่างหน้าโรงอาหารหม้องจอดรถอือ พร้อมกับถ่ายรูปไปพร้อม ถ่ายรูปตามจุดต่างๆบ่แม่นย่างเล่นโทรศัพท์เด้อครับเด้อถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่ง ไลน์ ให้แจ้งเจ้านายว่าได้เดินตรวจจุดนั้นจุดนี้ปกติดี ถ้ามีปัญหาก็รายงานว่า ตรงนี้มีปัญหาอิหยังก็รายงานไปตามความเป็นจริง ตามรูปภาพนั่นแหละครับ นะผมก็ถ่ายจังหวะเหมาะผมก็ถ่ายวิดีโอ ไปนำครับ ถือเป็นโชคดีมากๆเดี๋ยวพาน้องใหม่เดินเที่ยวนำ กับบรรยากาศตอนยามแลงอากาศเย็นครับ อากาศเย็นแดดบ่แรงครับตอนแลงช่วง ห้าโมงสิเข้าหกโมงนี่ครับ อะพาพี่พาน้องเดินเที่ยวเนาะ บ่มีหยังแค่อยากให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งว่าเออ อาชีพอย่างพวกผมนี่เขาอยู่กันจั่งใด เขาเฮ็ดแบบใด สบายดีบ่เออแล้วแต่หน่วยงานแล้วแต่จุดครับ หน่วยงานบางหน่วยงานก็สบายครับ บ่ใหญ่โรงงานบ่ใหญ่ก็นั่งเฝ้าซื่อๆครับ ถ้าสมมุติโรงงานใหญ่ๆอย่างพวกผมนี่ก็ต้องเดินตรวจครับ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ย่าง บ่ต่ำกว่าสามกิโลนะครับเด้อ สามกิโลเมตรน่ะ รอบหนึ่งเนี่ยเกือบกิโลพู้นล่ะครับ สี่ รอบหนึ่งเกือบกิโลรวมๆไปแล้วเกือบสี่กิโล วันหนึ่งก็สี่กิโลเมตรน่ะเดินครับ วัดระยะทางนะ โรงงานบ่แม่นโรงงานน้อยๆครับย่างมื้อหนึ่งอะสี่รอบครับสี่รอบก็เป็นกิโลแล้วครับ นี่คือวิธีการทำงานของพวกผมครับถ่ายรูปครับถ่ายรูป คนมาใหม่เราเว้าจั่งใดเพิ่นก็สิเป๊ะอยู่เป๊ะตามคำเว้าเราล่ะครับ แต่อยู่โดนไปก็บ่รู้เด้อครับเด้อ แต่ผู้มาใหม่เพิ่นก็เป๊ะครับไผเป๊ะก็อยู่ได้โดนครับเพราะว่าหยังเจ้านายเพิ่นก็อยากให้เราเป๊ะๆล่ะครับ เราเฮ็ดได้เพิ่นก็จ้างเราล่ะครับ แม่นบ่ครับพี่น้อง จั่งใดก็สวัสดีเด้อฝากติดตาม